ไวรัสออกหมดแล้วเรียบร้อย
11234 นะครับ
คราวนี้ได้เวลาโทรสั่งพิซซ่า
วันนี้คือผมมาแทนก้าวนะคะ แล้วเดี๋ยวผมจะแสดงวิธีการสั่งพิซซ่าที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
สวัสดีค่ะ
โปรดชมได้เลย
For English, please press 9 สั่งพิซซ่ากด1
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับสายยินดีให้บริการค่ะ
ฮัลโหลครับ ได้ยินเสียงบีดไหมครับ
ค่ะได้ยินค่ะ
โอเค วันนี้งานหนักหน่อยนะครับ เริ่มต้นถาดแรกก็ต้องไปเข้าซีฟู้ดถาดกลางเพิ่มปูอัดกุ้งสดสับปะรดแป้งบางไม่เอาซอส Thousand Island เปลี่ยนเป็นซอสมารินาล่าเพิ่ม seafood mix เพิ่มชีสมอสซาเรลล่าสองถาดใหญ่ double cheese อันนี้เพิ่มพริกสดสองสูตรเผ็ดซีกุ้งสดสับปะรดแฮมเบคอน bits ถาดหนึ่งบางกรอบสุดอีกถาดขอบชีสของกินเล่นอย่างละสองชิวชิวปีกกระทอสไตล์เกาหลีปีกไก่บาร์บีคิวขนมปังกระเทียมชีสนักเก็ต spicy wing breadstick chicken stick ซี่โครงหมูบาร์บีคิวขาดไม่ได้ถาดใหญ่ Hawaiian ไม่ใส่สับปะรดเอาแต่ให้แบบเลี่ยนเลี่ยนขอบไส้กรอกชีสจัดแบบดีเยี่ยมบอกของใหญ่ไก่เนยบอกเลยว่าพรีเมียมแล้วเปปเปอโรนี่จะมาได้สอง มาลองเอสพาสต้าเอาทั้งหมดผักโขมเอาชีสเพิ่มสปาเกตตี้ทุกเมนูที่ใส่พริกข้าวไก่ป๊อปเอาทุกแบบจดมาเลยไม่ต้องคิดมาด้วยกันจะทำให้มันเป็นชนิดที่แล้วตอนนี้ภาพหมดแดงกับบีทอบอกเลยไม่ได้พูดเล่นแล้วเอาสลัดจากมาทั้งหมดด้วยสลัดกุ้งที่ได้กันได้แล้วก็เพิ่มน้ำสลัดขึ้นมาเริ่มอะไรของเข้มเข้มและเอาเดสจับประกอบไอติมมากินแล้วพออย่างละครรุ่นวันนี้ลาช็อกโกแลตชิพแล้วก็สตอแล้วมอเตอร์ไซค์เดลิเวอรี่จงใจกี่กันเดินไปให้พอคุณมีเวลา50นาทีช้ากว่านี้ผมไม่รอ
SKO1234 นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ